อ่ะกดข่าวนั่น <laughs> นี่ตอนนั่นพูดเนาะ โอ้ยเปิดพัดลมก่อนเปิดพัดลมก่อนนางเอ้ยร้อน มาเด้อจ้ากินข้าวเที่ยงจ้า กินข้าวเที่ยงกับยายยวนเด้อจ้า มาเด้อมาเด้อนะ เที่ยงแล้วมานั่งมากินกับย่าเถอะ
ไม่กินแบบนี้
หืม
ไม่กินจ้ะ
อืม มาเด้อจ้ะ กินกับป๋าจ้ะป๋าที่ทอดเนาะลูกสาวเอามาให้ปลาตะเพียน นางเอาอะไรมาไม่เช้านี่แกงจืดนี่
จ้ะ
โอ้นี่แกงจืดจ้ะแกงจืดกระทอดปลาซิว
แล้วก็ขนม
แล้วก็
กาสม
มะม่วงจ้ะมะม่วง มาเด้อจ้าเด้อกินข้าวแตงโมก็มีจ้ะ นั่งกินข้าวยาอะไร น่ะปลาตะเพียนนะวะปลาตะเพียนทอด
โอ้ร้อย 200คนแล้ว
ตัวอย่างใหญ่หืม
200คนแล้วทำไมคนดูยัง
ขอบคุณ236คนเลยจ้ามากินข้าวเด้อจ้ากินข้าวเที่ยงจ้ะ ปลาตะเพียนอร่อยนะ ปลาตะเพียนทอด กินข้าวของวันกันยังเนาะ มาเด้อจ้า
เดี๋ยว คุณฝนทิพย์บอกสวัสดีค่ะแม่ยวน
สวัสดีจ้าคุณฝนทิพย์
คุณเอ็มเอ็มกินข้าวกับอะไรคะแม่ยวน
ข้าวกับปลาทอดจ้ะ ปลาตะเพียนทอดจ้ะลูกสาวทอดมาให้ตัวอย่างใหญ่เลย อร่อยมัน
อาลาบอกจ้าเอได้อะไรกินจ้าแม่
<laughs> กินข้าวก็ปลาตะเพียนทอดก็แกงจืดเนี่ยแกงจืดส้มโอมาให้ มาเด้อมาเด้อ อร่อยอร่อย
แม่ได้ยังกินจ้าอ๋อนี่บอกไปแล้วเนาะ
กินปลาทอดจ้ะแกงจืดดาปลาซิวดาจ้ะ ปลาซิวทอด อร่อยเจน ตัวใหญ่ใหญ่ เนี่ยนางคือกันไหนปลาซิวน่ะ
อืม ปู่ซื้อให้จ้ะไม่รู้ว่าซื้อกันไหน
นี่
อาลาบอกหูยปลาตะเพียนหอมหอม
หอมนี่
ทอดกรอบใครเอามาให้เนาะ
มีนางสาวสาวหมวย
อืม สวัสดีค่ะยายยวน
หมวย สวัสดีจ้า กินข้าวจ้ะกินข้าวเที่ยง
อาราบอกคิดถึงจังเลยเดี๋ยวเจอกันนะแม่
จ้า <laughs> นั่งมากินก็ยา
ปาด700กว่าคน
700กว่าคน711คนขอบคุณ711คนนะจ้า723คนนะจ้า <laughs> ไม่ได้ไล่นานนะล่ะ
คุณฝนทิพย์บอกกำลังกินข้าวกับส้มตำใส่น้ำปลาร้าบองแตนเลยค่ะ
น่าอร่อยเนาะ
ดูทั้งครอบครัวเลยค่ะแม่
จ้าขอบคุณนะจ้า กินข้าวดาพูดดา
<laughs> ไม่ต้องรีบทำไมเคี่ยวยังรีบ
ปลาตะเพียน อร่อยนาง
อาล่ะถามว่าวันนี้เขามาแก้งานหรือยังแม่
ยังไม่เห็นเขามาเลย
คุณคิมยายกินข้าวน่าอร่อยจัง
อร่อยจ้า อร่อยมากเลยปลาตะเพียนของชอบ
คนดู โอ
780 ค้นนะ ขอบคุณ780คนนะจ้า
เยอะครับ สวัสดีจ้ายาย
สวัสดีจ้า
คุณบุษกรเป็นตาแซ่บแท้น้อยาย
แซ่บจ้า
แซ่บบอจ้า
แซ่บจ้า <laughs> ปลาตะเพียน อร่อยมาก มันไม่แข็งยาชอบ ล้างอันหนึ่งทั่วย่างกินข้าวข้ามเห็นแล้วนะ
ยายดูแข็งแรงเนาะ
แข็งแรงอยู่จ้าตอนนี้
อ่า บ่เอาปลาร้าบองแตนกินกับ จ้า
<laughs>
อ๋อทำไมไม่เอาปลาร้าบองแตนมากินดาอะไรเงี้ย
กินบ่อยหลาย ก็กินอยู่จ้ากินอยู่บ่อยๆอยู่แต่ว่าตอนนี้ยังมีกับข้าว เนี่ยสองอย่างสามอย่างเลย
ให้แม่ใหญ่หน่อยกินเด้ง
หืม
ใครนะแม่ใหญ่หน่อยอ๋อ ให้แม่ใหญ่หน่อยกินเด้ง
แม่ยายน้อย มาเถอะ
<laughs>
<laughs> มาเถอะ กินทั้งมือกินทั้งช้อนเลยฝาเลยมือจับ
ช้อนไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ช่วยได้
อุ้ยคนดูยะ
ขอบคุณทุกคนนะจ้าที่เข้ามาดูยายจ้ะ
กินดาแม่ยาย
กินดาแม่ยายเอ๋ยป่ะล่ะใคร
ใครอ่ะ
ลองคิด
นั่นดิ
<laughs> มองนี่ เห็นปลา แล้วอยากกินแซ่บว่า มาเด้อจ้าเด้ออร่อยกิน อร่อยกินดอกดิ ปลาเด็ดเดียวจ้ะ เนี่ยแต่อุบลอะไรอ่านไม่ทันหรอก
โอ้ปอด
จ้าง
อร่อยไหมยาย
เอาเลยจ้า
อะไร โอ้
นางตาดีๆก็
คนลาวนี่
คนลาวนี่ ฝนทิพย์น้ำตาลสดแม่ยวนกิน อะไรข้าวเก่งล่ะ
<laughs> แม่ยนกินข้าวเก่งจัง
<laughs>
ยายอายุเท่าใดเนาะ
65จ้า65 ปีอ่ะ
โอ้
ครึ่งคอนคนแล้ว
<laughs> ครึ่งครึ่งของรอยอ่ะ
คอนแล้ว
กินหลายๆด้วยยายจะได้มีแฮง
ไม่อยู่อะไรในชีวิตอะไรน่ะอุ้ยนางก็อ่านหนึ่งไปแล้ว
ไหน
ย่าเห็นผลไม่ได้ใส่แว่นต้องมองใกล้ๆเนี่ย
อ่านเม่นไม่ทันแล้วนะ
วันนี้พา
อาด้วงกินเผื่อนำเด้อแม่
ใคร
อาด้วง
ดวง
อายุน่ะ
มากินกับแม่เถอะ เป็นยังไงลูกสบายดีไหม
<laughs>
มาเจอกันสักทีเลยทำไมมาเล่นกับแม่เดึงล่ะ
ดูอาผึ่ง อาผึ่งใครอ่านเม้นเปิดปิดเทอมแล้วเหรอยังค่ะวันนี้หยุดค่ะครูไปประชุม
ยังวันนี้หยุดสมโอหยุดวันนี้ครูประชุมนี่นาง
ใช่จ้ะ พี่อ้อบอก65ยังสวย
สุดยอดนะ สวยยังไงล่ะ
แม่ยวนน่ารักมากจ้า
จ้าขอบคุณจ้า
คุณอุไรกินเป็นตาแซ่บนะจ้า
แซ่บจ้าแซ่บ
คุณกาญจนาแก้วงามกินน่าอร่อยเนาะจ้า
อร่อยจ้ะ
คุณวิไลชิมชาย65ปล่อยตัวเลยเนาะ
แม่ปล่อยย่าปล่อยมาตั้งนานไม่เคยแต่งตัวนะครับผมหรอก630 คน ขอบคุณทุกคนเลยจ้า มากินข้าวเที่ยง ตะกันด้วยจ้ะ กรอบกรอบ
อู้อ่านมิ่นไม่ทันละ
ไม่ทันเลย
เนี่ย
คนที่น้ำตาลส้นอ่ะชมกำลังรับชมอยู่
หาข้าวกินก่อนเห็นแม่กิน หิวแล้วจ้า คุณสายน้ำและลำธารน้องส้มโออยู่บ้านเหรอคะใช่ค่ะ แม่ทำไมไม่ย้อมสีผมสีแบบนี้เลยเนาะฝรั่ง
เชฟสีนี่แหละธรรมชาติจ้ะ
<laughs> เหมือนฝรั่งเลย
ธรรมชาติปล่อยธรรมชาติ
ผมแม่สวย
จ้าขอบคุณจ้า มันขาวหมดทุกเส้นเลยเหรอ
อะ
อร่อยไหมแม่เราอร่อยจ้า อะไรไม่เห็นอ่านคำนวณน่ะ
อ่ะ คำเดือน
คอมเมนต์นะ คอมเมนต์คอมเมนต์
อะไรนะ เดี๋ยวพยายามอ่านอยู่ อาดวงบอกสบายดีครับแม่คิดฮอดทุกคน
คิดถึงมันกันนะจ้าด้วง แต่ก่อนมาอยู่กับแม่อยู่กับอาหลาเนาะ
คุณสายน้ำตาน้อยสบายดียังจ้า ฮะ ตาน้อย สบายดียังจ้า
ตาน้อย
สบายดีไหมเหรอ เขาพิมพ์มาว่าสบายดียังจ้า
ไง โอ้สบายดีอยู่จ้ะ
อ๋อ พี่อ้อบอกกำลังไปรอแป๊บนะจ๊ะ ถึงไหนแล้ว
กำลังมาถึงไหนแล้วคุณอ้อ มงพึง มาอีกแล้วมาอีกแล้ววันนี้มาอีกแล้วเดี๋ยวเจอกัน
คุณฝนที่น้ำตาลสดกินข้าวไปด้วยดูแม่ยวนไปด้วยค่ะ
<laughs>
แม่ยวนพูดเก่งค่ะ
ขอบคุณจ้ะ ก็ไม่เก่งเราจ้ะประมาณเนี้ย
คุณ
<laughs> พูดพิษพูดถูกพูด ไม่ค่อยเก่งแล้วจ้ะ
คุณ คุณจันทนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
พี่เอบอกคิดถึงยายเจน
คิดถึงยายเจนยายคิดถึงน้องเอเจน
หรือไม่นะ
มัน
<laughs> เอไหน
กับเอไหนแล้วไม่ใช่เอแฟนคลับมันนี้
ชื่อจริงน่ะ วิสุตาจำได้ไหม
วิสุตา
<laughs> วิสุตาพี่เอวิสุตา
ก็ไปเจอกันอยู่ตลาดบุรีอยู่เนาะ
โอ้จริงนี่
อ้าวแต่วันนั้นเนี่ยที่ย่าไปช่วยงานคุณจุ๋มมันเนี่ย
โอ้
ไปไหมวะไปเหรอ ฝนจิบ
ก็แกล้งหอมหิวกลับไปไม่ใช่เหรอแกล้งหอมหิว ใช่ไหมไป
ก็ไปไม่เนี่ยจ้ะ แต่ว่าหลายคนน่ารักทุกคนเลยจักอะคนนี้ชื่ออะไรคนนั่นชื่ออะไรก็ตับตุนไปหมดเนาะแต่ว่าก็จำหน้าจำนั่นได้
แม่นางสับสนพี่ออกับพี่เอ <laughs> แม่นางจำสับสน
เราก็เอ๊ะมันคือกันคล้ายๆกันนี่
ใช่จ้ะ
เราชมอยู่
อ่ะ
แม่น่ารักฉัน รักษา โคราชอะไรน่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอย้อนไปอ่านเมนก่อนอาเพิ่งบอกไปให้เบื่อกันเลย
นั่นมีคอมเมนต์นี่เห็นอ่าน ไปให้เบื่อไม่เบื่อดักลูก
<laughs> อาดวงบอกอยากไปทำผมให้น้องส้มโอ <laughs> แต่ก่อนชอบทำให้นาง
ใช่
ทำมือเบา
มาเด้อมาเด้อมา ด้วงมากินข้าวกับแม่มาเล่นกับแม่เดินทั่ว คนเคยอยู่ละกันแม่คิดถึงกันลูกดิ
เห็นแม่ยวนคุยแล้วคิดถึงย่าเลย คนโคราชเหมือนกัน ย่าโมเหรอ
เนี่ย ยาโมอะไรกับยาเขาเนี่ย
<laughs> อ๋อ คุณอารีรัตน์สวัสดีค่ะแม่ยวน
สวัสดีจ้า
คุณมัดหมี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
คุณนก แม่น่ารัก ฉันรักภาษาโคราช
หลักภาษาโคราช
น้องตั๊กแตนบอมาเล่นบ้านท่าเสียวบอ
หืม ว่านะ
ท่าเสียวบอ น้องตั๊กแตนไม่มาเล่นบ้าน เลยเหรอ
มาจ่ายไปได้3-4 วันเนี่ยวันนี้กับวันนี้ทำงานอยู่พรุ่งนี้คงกลับแล้ว
แปลได้แค่นี้ ยายน่ารัก
จ้าขอบคุณจ้า
คุณมัดหมี่แซ่บบอค่ะ
แซ่บแซ่บเนี่ยอร่อยปลาใหญ่เลยจ้ะเนี่ยปลามันอร่อยกินเนี่ย
คุณอารีรัตน์บอกชื่อน้องค่ะแม่
คือน้อง <laughs> น้องอาลีรัตน์นี่
คุณ พี่เอพี่สตาร์พี่นุจรีวิดีโอคอลให้หนูดูยายกับพี่หมวยกินข้าว
หืม
ก็ไหนก็อันนุ่นเลยงานคืนจุ่ม ใช่ไหม วิดีโอคอลกับพี่เอ
ตอนนี้มาไง
พี่นุช
อร่อยป่า
กินข้าวกับอะไรยาย
ปลาทอดจ้ะปลาตะเพียนทอด ใครถาม
<laughs> อันนี้คุณอะไรอุดม
เพิ่งเข้ามา
นั่นเดน่าจะเพิ่งเข้ามาจ้ะ
เพิ่งเข้ามาให้ดูเด้อ คุณน่ะปลาตะเพียนทอดอร่อยเจน
คุณฝนทิพย์แม่เยือนเจอกันที่งานพี่จุ๋มจำฝนทิพย์ได้ไหมคะ
จำได้จ้ะ
ฟาดดูดนิ้วเลยแล้ว น่าเสียรอยจริง
อร่อยจริงๆเดี๋ยวปลาตะเพียนเนาะมันอร่อยนะ ผมยาเนี่ย
คุณเกษตรสวัสดีค่ะแม่ยวน
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวสงกรานต์จีไปกินข้าวกับยายยวนเด้อคนบ้านเดียวกันจ้า
มาทั่ว <laughs> มาทั่ว <laughs> มาได้เลยจ้ามาเที่ยวเล่นจ้า
อร่อยไหมแม่ใหญ่
อร่อยเจนเนี่ยรู้เจอกินเถอะเนี่ย
คุณมั่นมีสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ยังอยู่500ยังอยู่500อยู่เลยนาง
สวัสดีค่ะแม่กินข้าวก้าอะไรแม่ หนูเป็นคนโคราชกันแม่
ก็มะม่วงจ้ะมะม่วง มะม่วงแล้วก็ปลาตะเพียนทอดแล้วก็แกงจืดจ้ะแล้วก็ปลาซิว ปลาซิวดูเขาทอดปลาซิวอร่อยเจน
กินเยอะๆนะแม่ยวน
กินเยอะจ้ะเขาจะพีนึงยังไม่หมดเลย
นั่งกินสองทัพพีเยอะกว่ายานิดนึง
หืม สองพี่
ใช่สองสามทัพพีถ้าหิวมาก
กินมาพอก็ยาเลยนางน่ะ
ๆเยอะกว่า
น่ะนางไอ้ บอล รุ่นนี่ เอ พี่หารักอะไรนางไม่อ่านนี่เขาเม่นเนี่ย
พี่อ้อบอกป้าอยากกินปลา
มาตัว อร่อยจัง
พี่เอบอกอยากไปเด้พรุ่งนี้อันที่จริงก่อนน่าจะได้มาแต่ยังไงไม่รู้
ไม่ได้มาแต่ว่ายังไงอ่ะ
ไม่ได้มาดอก
นี่
จ้ะ
นัดกันแล้วว่าที่มาแกล้งหอบผิวไม่ได้มานี่
อืม
มาแต่น้องพึ่ง น้องอู คุณอ้อ
พี่อ้อ คุณประจวบ คนโคราช ครับ
จ้า โคราชบ้านเอง
อร่อยไหมแม่ใหญ่เยือนคนจอหอเด้อ
อร่อยเจนเนี่ยอร่อยเจนดูกินเถอะ
คนจอหออ่ะ
คนเจ้าหอ
เป็นตาแซ่บนะยาย
อร่อยจ้ะแซ่บอร่อย
คุณสมชายเทาสันเทียสวัสดีครับยายยวน
สวัสดีจ้า
แม่ อายุเท่าไหร่แล้วแม่
65จ้ะ65 ปี
คุณหน่องบอก 27
แม่อายุเท่าไหร่แล้วแม่ว่ะ
นางอ่านไปแล้วเมื่อกี้
นี่65จ้ะ
คุณหน่องอารีรัตน์27ทำงานค่ะอดเลย27วันนี้วันที่
26
26อันที่จริงเขาจะมาแต่ไม่มีใครมา ดูออก
ทำงานหนึ่งหรือ
เดี๋ยว
อยากมาแต่ว่าก็ทำงานลางานไม่ได้
คุณฝนทิพย์บอกเสียใจค่ะพรุ่งนี้ไม่ได้ไปหลายคนลางานไม่ได้เลยค่ะ
ลางานไม่ได้เลย เสียดายเนาะนัดกันแล้วนะเนี่ย
แป๊บนึงเด้อ
ไม่เช่ายาก็กินได้ตั้งหลายนะปลาให้น่ะ
17 นาที
ของชอบแม่ย่าชอบปลาตะเพียน
พี่เอบอกเสียใจถ้าโตกว่านี้คงได้ไป เสียดายวันที่28มีเลือกตั้งแม่เลยไม่ได้ไปพอ ไม่ได้ไปค่ะ
อะไรน่ะ
คุณต้มนาลีอร่อยเปล่าคะแม่
อร่อยจ้ะอร่อย
คุณวิไลพร ยายยวนได้อะไรกินบ้างเนาะ
ปลาจ้ะปลาทอดปลาตะเพียนทอดจ้ะ
เคี้ยวให้หมด
เหลืองอร่อย
<laughs> เต็มปากเลย อร่อยจริง
เวลาเรากินข้าวข้าวก็รู้กินข้าวอยู่ มะม่วงก็หวาน แตงโมก็มีนางกินป่ะนาง
จ้ะ
แตงโมจ้ะ แตงโมก็เอาหมวยเอามาให้ รับคนเดียวได้ไหมกำลังรับชมอยู่
คุณสมชายฉันอยู่บ้านบุกเข้าน้องหอยคนโคราชจ้า
รู้เปล่า
คุณอนันต์เครือพิมพ์แม่กินข้าว
จ้ากินข้าวจ้าอยู่บุฟาวก็ใกล้ๆบ้านเองนี่บุฟาวนี่
ฮะ พี่บอสน้องออนิวยายอยู่บ้านใกล้ๆป้าเงี่ยมขายปลาทูไหมคะ
อยู่ใกล้จ้า
โอ้เดินได้
เงียมก็หลานย่านี่เด้ป้าเงียมน่ะก็หลานนี่เด้ดิ
ป้าเงี่ยม ใช่
อยู่ตำนบจ้าเงียมอยู่ตำนบ
แต่
งบน่ะอยู่นี่อยู่ด้วยกันบ้านเดียวกันจ้ะ นี่ก็หลานคือกันงบน่ะขายปลาทู เงียมน่ะไม่ขาย
อืม พี่เอบอกโอกาสหน้าหวังว่าจะได้เจอกันเนาะยาย
จ้ะโอกาสหน้าเจอกันเด้อจ้าเด้อ
โอกาสหน้า
โอกาสหน้า
ถือว่ากินได้เยอะนะเนี่ย
กินได้หลายเลยนะ
หนูอยู่บ้านเหลื่อมค่ะแม่ยวน
โอ้ยบ้านเลื่อม บ้านเลื่อมก็นี่เลยใกล้ๆไม่ไกลดอก ประมาณ
อืม
อิ่มแล้วกินข้าวได้หลายหลายอร่อย
โอ้ หลายหลาย
อร่อยปลาตะเพียน339คนน่ะ ขอบคุณทุกคนด้วยจ้าที่เข้ามาดูยายกินข้าวเที่ยงจ้ะเดี๋ยวเจอกันไร่นาด้วยจ้าเด้อ